อ้าว
สวัสดีครับ อืม เคยผ่านงานอะไรมาบ้างครับ
ก็สร้างแลนด์มาร์คของหลาย ๆ ที่ครับ สิงคโปร์ อินเดีย พีระมิดนะผมก็ออกแบบสร้างมาเลยนะครับพีระมิดนะครับ จะเป็นแบรนด์หลายๆรุ่นที่ดังขึ้นมาก็เป็นเพราะผมเนี่ยแหละฮะ
อืม พี่ดูจากประวัติแฟ้มของส่วนตัวของน้องแล้วเนี่ย เกรดเฉลี่ย S บวก
แน่นอนครับ
สอบผ่านเกรด S บวก จบนอก จบจากอังกฤษ อังกฤษ
ใช่ครับ
จบจากสหรัฐ
ครับผม
จบจากอินเดีย จบจากฟิลิปปินส์ จบมาหลายที่นะเนี่ยน้องน้องเนี่ย
ใช่ครับปกติผมคนชอบเรียนนะฮะ
งานอดิเรกมีอะไรบ้าง
วาดรูปคิดเลขคำนวณ เป่าไวโอลินเทรดหุ้นนะฮะบ้างก็นั่งอยู่ร้านกาแฟอ่านหนังสือ
ตอนเนี้ยคือบริษัทพี่เนี่ยต้องการคนที่มีความสามารถที่เก่งกว่านี้นี้
ความสามารถที่เก่งกว่านี้เหรอฮะ
ความสามารถพิเศษ
ผมไม่พิเศษตรงไหนครับ
ก็คือความสามารถพิเศษน้องไม่ผ่านนะฮะพี่ว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ พี่ว่าน้องน้องลองหาบริษัทอื่นดูแล้วกันนะ
หาบริษัท
บริษัทนี้ความสามารถพิเศษของน้องยังไม่ตรงตรงโจทย์ของทางบริษัทนะครับผม
ไปแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
อีกคนนึงเหรอหรือจะมีอีกคนนึงอ้าวไปมาฝากครับ
เรียนไม่จบ เกรดติดลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จบ จบนอกเลยเหรอ
นอกคอก
นอกคอก
ใช่
ติดคุกพันปี ความสามารถพิเศษ
ผมทำให้ดูครับไง
พี่ว่าพี่สนใจในตัวน้องนะผ่านพี่ให้ผ่านเลยพี่ให้เงินเดือนเลยอะเดือนละห้าแสนจัดไปแล้วก็ไม่รวมโบนัส
มันน้อยไป
แล้วก็น้องไม่ต้องฝึกงานน้องเข้าประจำเลยคือน้องหยุดน้องหยุดงานพิเศษไปเลยห้าเดือนแล้วก็มีโบนัสให้เที่ยวพิเศษต่างประเทศอีกห้าเดือนพี่ให้น้องพี่ชอบมากบริษัทเราต้องการคุณ
โอเคสวัสดีครับ
พิเศษน่าสนใจนะ
ไปก่อนนะ
สุดยอดมาก
รู้จักรูแปงไหมครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook และ TikTok ด้วยนะจ๊ะทุกคนจะมาทำคลิปใหม่ให้ลงกันกดติดตามด้วยนะครับ